Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับอ่าในการต่อสู้ลีก สุดแสนจะเร้าใจต่อสู้ไดโนเสาร์ดิ <laughs> ต่อสู้อะไรลีกอ่ะเออแต่ก็ต่อสู้ลีกจริงๆนั่นแหละเพราะว่าก็ต้องเอาไดโนเสาร์ไปสู้ในลีกนะเพราะว่ามันเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วของเกมนี้นะครับก็ตีแย่งชิงอ่าคอมซอฟนะครับนะครับหรือคอมปี้กันนั่นเองนะครับก็ตอนนี้พี่ก็อ่า แข็งแกร่งอ่ะไม่อยากจะพูดเลยทีเดียวอ่าอยู่อันดับที่เจ็ดสิบห้านะครับ Black Dominator วู้ฮู้หรือแรงเพชรนั่นเองนะครับก็ยังมีแต้มเท่าเดิมเลยนะครับห้าร้อยแปดสิบแปดนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครที่จะมาหยุดความทะเยอทะยานของเราที่จะได้การ์ดใบนี้ไปไม่ได้นะก็ไม่ปลดล็อกนะครับบอกอย่างเป็นทางการก่อนนะครับอ่าสำหรับคนที่แบบว่า ไม่ได้ดูคลิปก่อนๆไงหรือมาติดหรือว่าเพิ่งมาติดตามไงเออก็เลยต้องพูดบอกบ่อยๆนะครับ เพื่อคนไม่รู้ไงบางคน <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดาว่ะเออบางคนเพิ่งจะเข้ามาเฮ้ยมันมีลีกด้วยเหรอเกมนี้มันมีการแข่งขันว่าจะอันดับเพื่อที่จะเอาการ์ดกันด้วยเหรออะไรอย่างนี้นะเผื่อทุกคนไม่เข้าใจทำไมมึงพูดบ่อยๆซ้ำๆซากๆเอาเรื่องของคลิปเก่ามาพูดวะอะไรอย่างเงี้ยเออ เนอะ <laughs> อ่ะบ้า ผมก็ได้เห็นแพ็คแพ็คนี้นะครับ คุณเคยประสบปัญหาไหมกับการไม่มีไดโนเสาร์ไว้ตีแพ็ค คุณจะตีแพ็คนี้ได้ยังไง <laughs> ในเมื่อไดโนเสาร์ก็ไม่พร้อมไอ้แพ็คอื่นนะผมไม่นำเสนอเพราะว่าอ่ามันก็เดิมๆนะปกตินะอ่าอย่างเงี้ย นะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่มีไดโนเสาร์ด้วยแล้วนะก็จะสู้สองแพ็คนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะเพราะว่าถึงเอาตัวกากๆไปก็แพ้อย่างแน่นอนก็ดูตัวข้างในดิโอ้โห บ้าจะจัดอ่ะโอ้โหดูดิ อ่ะแต่แพ็คนี้สู้ได้แน่นอนนะครับผมจะทำให้ดูนะว่าจะทำยังไงนะในการที่จะต่อสู้กับแพ็คนี้แพ็คนี้ก็มีชื่อว่า Gen สอง Attack นะครับผม <laughs> ไป ตีกันเพื่อ velociraptor Gen สองนะครับแล้วก็แบงค์เขียวอีกหนึ่งร้อยซึ่งมันการันตีนะครับอ่าผมก็ไม่ค่อยมีไดโนเสาร์ละถ้าพูดถึงนะตอนนี้นะแต่ก็เดี๋ยวจะสู้ให้ดูก็แล้วกันไม่ยากหรอกนะ อ่าที่ผมบอกว่าสู้ได้ได้สู้ได้แน่ๆแพ็คนี้ก็เพราะว่าฝั่งโน้น มันเป็นศึกที่ต้องใช้อ่า skill ติดตัวหรือ mod นะครับอ่าซึ่งฝั่งนู้นไม่ได้ใช้นะมีฝั่งเราใช้อยู่ฝั่งเดียว <laughs> เหมือนรังแกกันเลยทีเดียวเถอะเอ้ยอุ้ยฟื้นแล้วว่ะแจ๋วแจ่มสุดๆโอ้โหฟื้นหมดเลย โคตรแจ๋วเอาประมาณนี้ไปสู้ก็คงพอชนะแล้ว <laughs> ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่อ่ะในยกแรกเนี่ยผมคำนวณแล้วนะตัวที่แบบว่าจะสามารถล้มได้ทุกตัวเลยนั่นก็คือนกนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับที่จะเอาชนะฝั่งนู้นได้นะครับผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งไปเป็นกระสอบก่อน พอเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเสร็จแล้วผมก็จะเอา น้ำไปอีกตัวหนึ่งนะไปเป็นกระสอบสองตัวเลย <laughs> ไปเป็นกระสอบสองตัวเลยเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันนะครับตัวนั้นอ่าเอ้ยไม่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 ต้องเอาตัวมีเลือดนะครับโอเค เอาน้ำไปสองตัวเลยนะแล้วก็เอานุกไปหนึ่งตัวต้องเอานุกที่แบบว่ามี damage นะต้องมี damage เลยนะครับทำไมผมต้องเอานุกที่ต้องมี damage นะเพราะว่าเห็นไหมดูน้ำตัวสุดท้ายนะครับมีเลือดอยู่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับเราก็เลยจำเป็นต้องเอานุกไปนะครับแล้วนุกที่มี damage เพราะว่าจะได้ล้มกินเนื้อได้ได้นะครับแล้วดูซิว่าผมจะชนะไหมสภาพนี้ <laughs> จะโชยดูอ่าแล้ว skill ที่เราจะเอาไปนะครับก็คือ skill นี้นะครับ อ่าโล่นะครับโล่นะครับอ่า โล่ไปสองอันเลยนะครับเพื่อทำไมหรือว่าไปเก็บ stack นะครับแล้วก็ skill สุดท้ายที่เราจะเอาไปนะครับก็คือ skill นี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ได้ไม่รู้ไปไป เออนะกลับมาแล้วนะครับ <laughs> ยังไงฉันต้องเก็บ stack ได้อย่างแน่นอน อ่าอันนี้มันตีเข้าแค่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมดูก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage นะ first นะผมก็จะเก็บ stack ไว้ <laughs> โจมตียังไงฉันก็ไม่ตายเอามาตะ กล้าโจมตีหรือเปล่าผมว่ามันอาจจะยับหนึ่งนะครับนั่นโจมตีสองเลยน่า skill ทำงานนะครับ <laughs> ไม่ตายโอเค เป็นไงล่ะผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายไปได้ยังไงเราก็ต้องไอ้นั่นนะเพราะว่า skill จะทำงานแน่ๆนะครับอืม skill จะทำงานก็ต่อเมื่อมันโจมตีนะครับดังนั้นเราไปป้องกัน skill ทำงานอยู่ดีนะครับอ่าผมจะป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะครับแล้วเหลือไว้หนึ่งโอเค <laughs> เอาสิเพราะเรารับ damage ไม่ได้แล้วนะครับก็เลยต้องป้องกันสองนะเอ้ยโจมตีหนึ่งไม่กลัวเลย <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจได้เลย stack ฉันพร้อมจะครบแล้ว อื้อหือมาเลย <laughs> มีสามนะครับตัวนี้พร้อมจะตายทุกเมื่อ อันน่าโจมตีหนึ่งตายสิครับโอ้โหมันฉลาดเหมือนกันนะมันเก็บ stack เอาไว้นะครับ แต่ผมไม่กลัวผมมีวิธีที่จะเรียก stack ของมันนะครับด้วยวิธีนี้ <laughs> ยังไงก็เรียก stack ได้อยู่เดโอเค หมดแล้วนะครับ stack ของมันเหลือแค่สี่แล้ว <laughs> กล้าโจมตีไหมล่ะ นะโจมตีสี่เสร็จเราแล้วนะครับ เปลี่ยนมาซัดมันเลยไหมโจมตีเจ็ดมันจะตายหมดไหม ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับถ้าโจมตีเจ็ดมันจะตายหมดเปล่า อืมไม่มั่นใจเท่าไหร่ผมไม่มั่นใจเลยแต่ว่าตายหมดอยู่แล้วมา <laughs> โจมตีเจ็ดเลยนะครับเอาให้มันดับดิ้นไปเลย skill ทำงานนะครับโจมตีให้หมดนะครับ โอเคตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> มีกี่ตัว ไม่นะถีบหน้าเขาให้ตัวแรกนะครับโอเค เอื้อเรียบร้อย specter นะครับ เงาสังหารโอ้ <laughs> เรียกว่าเป็นเงา damage ตามไปทุกตัวนะครับออกมาที่เป็นโอ้โหเอ้ยตัวสุดท้ายไม่ตุยอะชิบหายแล้ว ไม่พอว่า damage แต่ว่าก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่า โจมตีสามเราก็ล้มได้อยู่ดีเพราะว่าเรายังมีโล่อยู่นะครับ <laughs> ยังไงมันก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่า damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็จะตะกี้มันโจมตีผมสี่ใช่ไหมถ้าผมโจมตีมันสี่มันตายไหม เอ่อถึงไหมเนี่ยถึงพันสองห้าสิบไหมถึงอยู่แล้วแหละโถ่เอ้ยเรามันเก่ง <laughs> ตายอยู่เด้นี่นะโหตายไม่หมดว่ะก็นึกว่าจะตายหมดนะ <laughs> โอเคก็แพ้ไปอยู่ดีนะครับอืม อ่าดีนะเก็บไว้ตัวไว้ลองนะครับไม่งั้นนี่หน้าแหกเลยทีเดียว <laughs> ไม่ชนะหน้าแหกเลยทีเดียวอ่า ง่าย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 ๆไม่ยากอันนี้เดี๋ยวให้ผมคำนวณก่อน เราต้องใช้น้ำนะครับอันนี้ <laughs> อันนี้เราต้องใช้น้ำนะเราต้องใช้ damage ให้มากกว่าเดิมนะครับผมจะต้องเอาเนื้อไป สักหนึ่งตัวนะครับแล้วเอาเนื้อที่แบบว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนมาเปล่า ก็มีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนมานะแต่ช่างมันเถอะไม่สนใจใดๆทั้งนั้นนะครับมันเปลี่ยนมามันมีพันสี่เลยนะ พันสี่ ก็ไม่เท่าไหร่แค่พันสี่เอง พันสี่มันเปลี่ยนมาโจมตีหนึ่ง เราป้องกันได้คราวที่สองเราป้องกันสองโอเคก็พอเก็บ stack ได้เอาเนื้อไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เอาเนื้อไปสองตัวเลย เอาเนื้อเอาน้ำโอเคเอาเนื้อเอาน้ำเอาเนื้อเอาน้ำดีกว่าเผื่อมันเปลี่ยนมานะครับแล้วก็ เอาเป็น ถ้าเราผมใช้น้ำเนี่ยนกมันไม่ตายนะ เราต้องคิดให้ดีนะครับถ้าเราใช้น้ำนกไม่ตายนะครับ ดังนั้นเราจะเอาเนื้อไปนะครับ <laughs> เอาเนื้อไปนะครับถ้าเราเอาน้ำเนื้อตายแล้วนกไม่ตายนะครับอ่าถ้าเราเอาพืชไปนกตายเนื้อไม่ตายนะครับดังนั้นเราก็ต้องเอานี่แหละเอาเนื้อนะครับเอากลางๆเอาไว้ โอเคยังไงพืชตายแน่นอนนะครับเราก็เอาเหมือนเดิมนะครับ skill <laughs> ใช้งานง่ายหนึ่งสองแล้วก็อ่าเหมือนเดิมนะครับ specter นะครับ ซึม อ่าอ่ะลุย โอเคน่าจะได้แล้วแหละเพราะว่า damage ก็จะจัดอยู่นะครับโอเค <laughs> ไม่ป้องกันป้องกันทำไมอ่ะ ไม่จำเป็นต้องป้องกันใดๆทั้งนั้นมาเลย อือหือให้มันได้อย่างนี้สิ อ่ะซึบ เปลี่ยนตัวมาทันที <laughs> โจมตีไหมผมว่าโจมตีแน่นอนไม่โจมตีว่ะ โอเคไม่โจมตีอย่างนี้ก็สบายอะดิ เรามีโล่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมีสามป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะครับเหลือไว้หนึ่ง อันแน่โจมตีเราเข้าแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> ยังไงฉันไม่ตายแน่พันสี่เหลือเจ็ดร้อย เนอะป้องกันนะครับโอเค ตั้มตั้มเจ็ดร้อยไม่ตายอมตะสุดๆ <laughs> เฮ้ยจริงๆเก็บไปแค่ตัวสองก็พอแล้วนะถ้าเอากันจริงๆนะครับตัวสองก็ใช้ได้แล้วนะ แต่เราดันไปไว้ตัวสุดท้ายดิเราต้องเปลี่ยนตัวมาดิโถ่เอ้ยพลาดไปนิดนึง นึกว่าจะเก็บ stack ไม่ได้ไงแต่เก็บได้นะครับ โอ้มันโหดเหมือนกันนะเนี่ยมันโจมตีผมเอาโจมตีเอาเดี๋ยวเราก็โจมตีให้มันตายไปเลยเรามีแปดนะครับ แกล้งนะแกล้งโจมตีมันดีกว่าโจมตีหนึ่งโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม อ่าโจมตีสามโจมตีสี่แล้วเก็บไว้เพื่อนสี่นะครับ <laughs> ตายสิอย่างเงี้ยสภาพนี้จะรอดเหรอโอ้โหไปซะแล้วสองพันสี่เออโถ่เอ้ยก็นึกว่าจะอึดไปซะแล้วยังไม่ได้ใจไม่ตายเลยโอเคกำจัดไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ จิกโจมตีสามนี่ว่าแต่ว่าไม่กลัว บล็อกได้สุดๆตายวะ <laughs> ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่รอดจะไปรอดได้ยังไงอะเพราะว่าโจมตีต้องสี่นะครับเฮ้ยโจมตีสามไม่ใช่สี่นะครับมา ตายให้หมดซะเถอะอย่าอยู่เลย ยังไงพวกแกก็ไม่รอดอยู่แล้วจัดการมัน โตโร่นะครับอัหลับ damage นี่ท่วมเลยทีเดียวไม่ตายให้รู้ไป สี่พันหก นะครับ แบ่งไปตัวหลังด้วยตายพร้อมๆกันเอื้อ สี่พันหก เหมือนกันเรียบร้อย <laughs> ง่ายสุดๆโอเค อ่าทุกปัญหาเคลียร์ด้วยการ์ด command อันนี้ <laughs> มาเป็นของฉันแน่ๆเห็นไหมถึงใช้ตัวไม่แข็งแกร่งมากแต่ก็พอชนะได้นะอ่ะเดี๋ยวผมคำนวณก่อนอันนี้อันนี้ต้องใช้น้ำนะในการจัดการอุ้ยไม่ได้เดี๋ยวต้องใช้เนื้อนะเพราะว่าพืชตัวหลักนี่ต้อง สี่พันหนึ่ง นะเฮ้ยเลเวลหนึ่งร้อยสิบแปดเลยเหรอ บ้าไปแล้ว ยังไงต้องจัดการน้ำตัวแรกให้ได้ก่อนนะครับ เฮ้ยแต่มันมีเลือดแค่พันสองเองนะเราต้องเอากินเนื้อที่แบบว่ากระหายหิวเลยนะต้องมี damage นะครับ อ่าอุ้ยผมมีแล้ว <laughs> ตัวที่มี damage มีแล้วโอ้โหโหดจัดจัด เฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนพืชมาแน่ๆเลย คิดก่อนนะครับ คิดก่อนทำก่อนอ่าเอาน้ำไปปะทะน้ำดีฝ่ามันจะได้ไม่เปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็เอานุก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 เอานกอ่าแล้วก็เอา ผิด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 ไม่ใช่นุกตัวนี้เน่ตัวนี้นะครับแล้วก็ เหมือนเดิม <laughs> skill ง่ายนิดเดียวโอเคแล้วก็อ่าอันสุดท้ายก็นี่ไง <laughs> เสร็จโกแล้วทีนี้ไม่เหลือ <laughs> เลย กันการเปลี่ยนตัวนะครับ เจ้าแจมสุดๆยังไงทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆโอเคเก็บ stack หนึ่งนะครับมันก็มีสิทธิ์เปลี่ยนตัวได้นะไม่ใช่ว่าไม่เปลี่ยนไม่ได้นะแต่ผมคิดว่ามันไม่เปลี่ยนตัวนะครับเฮ้ยเปลี่ยนตัวว่ะโอ้โหเปลี่ยนอยู่ดิ ไม่เป็นไรใจเย็นๆล่มๆเอาไว้ถึงจะเปลี่ยนเราก็เอาชนะได้อยู่แล้วอ่า มันเปลี่ยนตัวมาใช่ไหมมันมีสามใช่ไหมผมป้องกันหนึ่ง ป้องกันสองเหลือหนึ่ง อ่ะแน่ <laughs> ยังไงก็ไม่กลัวอยู่แล้วเรามีโล่บล็อก ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโยเนียอะซัม โอเค stack ครบแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยจริงเราเปลี่ยนนกมาตายก็ได้นะเนี่ยปะโถเอ้ยลืมไปเลยแต่ว่าน้ำเราก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะเพราะว่า damage น้อยจะจัด <laughs> โอเค แต่ว่าตายอยู่ดีอะ damage ไม่ไหวนะครับโอเค มาวิเสี่ยงสุดเลย <laughs> เราต้องเหลือตัวสุดท้ายเลยเนี่ย ต้องเอาตัวสุดท้ายไปจัดการนะครับ แล้วก็ต้องมี stack ที่เต็มด้วยนะครับเออโจมตีมาเลยดีกว่าไหมเออลดเลือดมันไปหน่อยดีกว่ามั้ง เออลดเลือดมันไปหน่อยดีกว่า ไม่ได้เดี๋ยวมันโจมตีกลับ ป้องกันไว้ก่อนเรียก stack มันให้หมดนะครับ เราต้องเล่นเหมือนบักลุกนะครับไม่ให้มันรู้ว่าเราทำอะไรนะครับเอ้ยเหลือหนึ่งอีก ใจมันไม่ได้อะทีเหลือหนึ่งอีกวะโถเอ้ยทำไมทำเงี้ย ทำอย่างงี้ครับ <laughs> มันก็โจมตีเราไม่ตายอยู่แล้ว อือหือ มีห้านะครับทีนี้โจมตีเราแน่โจมตีห้าหมดพอดี stack อ้าว แต่ผมก็ตายอยู่ดีปะ ไม่ตายว่ะโอเค <laughs> ไม่ตายนะครับถ้าผมเปลี่ยนตัวไปโจมตีมันนี่มันจะตายหมดไหมเดี๋ยวผมดูก่อนตัวน้ำตัวสุดท้ายนี่แหละ อืมตายตายตายนะจะตายนะครับอ่ะเปลี่ยนตัว เพราะยังไงผมเหลือนกผมก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่านกมันชนะน้ำอยู่แล้วโอเคเลยโจมตีห้า <laughs> โจมตีเจ็ดเนี่ยไม่ใช่ไม่ตายเลยนะแคนเวเตอร์จัดการมัน วิ่งเข้าไปแล้วนี่นะหกพันไล่ไปเลยนะครับ damage ออกมา <laughs> โดมินัสเล็กบอกกูซวยจริงๆเลยกูโดนอะไรก็ไปวันนี้ <laughs> เดินออกมานี่โอ้เรียกว่ากูยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยเออตายหมดไม่เหลือเลยนะครับโอเคเรียบร้อย <laughs> อ่าขี้โกงอย่างมีระดับนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับอ่ะอย่าไปทำเหมือนผมนะเพราะว่าการ์ดใบเนี้ยอ่ามันหายากนะครับถ้าเอากันจริงๆนะพี่ก็เอามาใช้เล่นแบบว่าสนุกสนานไปเลยอะ <laughs> ทั้งที่มันหายากมากการ์ดใบนี้นะครับเออเล่นมันไม่ได้นะคนเรามันต้องมันไว้ก่อนนะครับเออ เดี๋ยวผมคิดก่อนเราต้องมีการ์ดพืชนะเพราะว่านกมีต้องสามพันสองแน่ เออแต่ก่อนที่จะไอ้นั่นเดี๋ยวก่อน เราต้องเอาเนื้อไปตัวหนึ่งก่อน <laughs> เราต้องเอาเนื้อไปตัวหนึ่งก่อนเนื้ออยู่ไหนวะที่มันจะรับ damage ได้ ต้องมีเลือดสักนิดนึงนะอ่ามีเลือดพันสี่นะเอาเนื้อตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เอาน้ำไปลอง พอน้ำไปลองเสร็จแล้วก็เอา ต้องมีพืชที่โหดๆเลยวะเรามีพืชโหดๆไหมหรือว่าเราใช้ไปหมดแล้ววะ เอ่ออุ้ยใช้ไปแล้วอะตัวสี่ร้อยโถ่เอ้ย ตายแล้วแล้วสามร้อยสิบเจ็ดนี่มันจะถึงเหรอ ไม่มั่นใจเลยนะครับ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอาออกเอาออก <laughs> เอาออกเอาออกตายแล้วแล้วผมไม่มีพืชที่แบบกระจอกเลยมีแต่พืชแบบเก่งๆแต่เราจะโชว์ไงว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบว่าการ์ดที่นั่นก็ได้นะครับ อันนี้สามร้อยแปดสิบ ดูใบนี้ก่อนดูใบนี้ก่อนเอาสามร้อยแปดสิบนี่แหละโอเค น่าจะล้มได้หมดนะ <laughs> แกคิดเอาไว้เยอะๆว่าน่าจะล้มได้หมดนะเพราะว่าอ่าไม่มั่นใจว่าจะล้มใส่ท็อปเจนสองได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกสู้ได้อยู่ละ เหมือนเดิม ไม่ต้องคิดอะไรมากอันนี้อันนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยเฮ้ยไปไหนละโอเคโอ้โหเหลือหกใบเลยใช้แบบจัดๆเลยนะครับเลย เอาเซให้มันรู้ว่าใครมันแข็งแกร่งที่สุด <laughs> ไม่กลัวไม่เกรงใดๆทั้งนั้นไม่ป้องกันด้วยจะป้องกันไปทำไมในเมื่อ เรามีการ์ดป้องกันที่แสนดีอย่างนี้ไม่ต้องใช้ stack ก็ได้ นะโจมตีหนึ่งนะครับป้องกันเข้าสองร้อย <laughs> นะสองร้อยเจ็ดนะครับ สบายอ่ะเรียกว่าสบายอ่ะ อ่าป้องกันหนึ่ง เราโดนสองตายไหมไม่ตายนะครับ แข็งแกร่งอย่างเงี้ยไม่ตายอยู่แล้วอืมโจมตีสามเข้าสองไงเดี๋ยวไม่เข้าใจอีกผมว่าเข้าสองคืออะไรนะ <laughs> บอกวัดกันว่าตายไหมไม่ตายบอกแล้วอมตะสุดๆเฮ้ยเราโค่นมันเลยดีกว่าไหมเราโค่นแล้วเอาน้ำเก็บ stack ไหม ก็ดีเหมือนกันนะถ้าเอากันจริงๆนะ อืมไม่เอาดีฟ่าเก็บไว้ให้หมดดีฟ่านะครับเพราะว่าเอาน้ำโค่น stack เหลือเยอะฟ่านะครับมา มาเลยทีเล็ก โอ้โหโจมตีสามเหลือหนึ่งอีกฉลาดสุดๆผมโดนไปเลยนะครับหนูงี้จัดการมันก็ดีอ่ะ มาโอ้โหมีต้องหกร้อยเห็นไหมโจมตีง่ายกว่าเยอะนะครับ โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามแล้วก็ป้องกันหนึ่งเหลือไว้เพื่อนหมดเลยนะครับ ดูซิว่าจะล้มได้หมดไหมกินพืชผมเอ้าซ้ำตัวปัญหาไปแล้วนะครับ <laughs> ทีนี้แหละ ฉันจะล้มพวกแกให้หมด โอ้โหตัวขมึนหึนมากเปลี่ยนตัวว่ะโอ้ได้เปรียบได้เปรียบไงต้องเปลี่ยนตัวซะหน่อย ตัวนี้สามพันสองเลยนะครับโจมตีสองผมไม่ตายนะเนี่ยโจมตีสองซึมยังอยู่ว่ะ <laughs> ทำได้แค่นี้เองเหรอนี่ขนาดแกเป็นนกนะ เราต้องเรียก stack มันให้หมดนะครับ เฮ้ยมันไม่ป้องกันเลยอะทีนี้แหละมันโจมตีผมห้าแน่ๆ ผมคิดว่าผมป้องกันสี่นะครับโจมตีห้าเอาแล้ว stack กันหมดแล้วนะครับ เอื้อมายกสุดท้ายแล้ว <laughs> จะเป็นการโชว์สุดท้ายของฉัน ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยจัดการมัน ต้องเรียกอะไรอะสเตโกจูเนียร์ <laughs> ตัวเล็กนะครับเลย นี่นะฟาดห่างก็ให้ ตายไหม ตายสิห้าพันเจ็ดนะครับ มาลุ้นกินพืชว่าจะตายหรือเปล่าเออห้าพันเจ็ดเหมือนกันเรียบร้อย <laughs> ชนะแล้วนะครับ เจ๋วแจ่มจริงๆอ่าก็ได้แล้วนะครับการ์ด velociraptor Gen สองนะครับบอมวู้ฮู้เปิด โอ้โหห้าร้อยอื้อร้อยหนึ่งเติมแบบจัดๆนะครับ โอเค <laughs> แล้วก็ velociraptor Gen สองวู้ฮู้ เอาไปทำอินโดมินัสเล็ก Gen สองได้นะครับผมสามร้อยยี่สิบห้านี่แหละที่ต้องการนะครับ โอ้โห เปิดละ วู้ฮู้ แนน ก็ยังเท่าเดิมนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะอ่ะ ก็ถือว่าคลายเครียดนะครับกับลีกนะครับอ่าก็ต้องตีแพ็คนู้นแพ็คนี้ด้วยนะครับเป็นการฟาร์มไปในตัวนะเพราะว่าการตีลีกเราก็อาจจะเสียแบงค์ได้นะครับเสียแบงค์เยอะเลยแหละไม่ใช่เสียแบงค์ได้นะเพราะว่าบางทีเราต้องซื้อตัวออกบ้างอะไรบ้างนะครับบางทีต่อสู้โฆษณาไม่มีแล้วเราก็ต้องอ่า ใช้แบงค์ในการต่อสู้นะครั้งละห้าครั้งละห้านะครับอ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับก็ถือว่าเล่นมันๆสนุกสนุกแล้วกันนะแต่อย่าไปทำอย่างพี่นะมันเสียดาย มันเสียดายการ์ด mod นะครับอ่า เป็นการ์ด command ที่ใช้ดีนะอ่าถ้าเกิดใครยังไงมีเยอะเหมือนพี่ก็สามารถเอาไปทำตามได้นะมันก็สนุกดีเห็นไหม ตีปั้งเดียวล้มตายหาหมดเลย <laughs> โอเคสุดๆอะพอดีฝ่านะฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย